นี่ก็ถือว่านักเตะออมรัสและก็นักเตะ
ก็ วันนี้ขอบคุณ พี่น้อง
กอและมาเนียของเรานะครับกอและพิฆาตนรายูไนเต็ดของเราทำผลงานได้อย่างดีเลยนะครับและพบกันใหม่นะนัดหน้าก็จะไปเยือนนะครับในช่วงของวันที่3 นะฮะ
นะครับกอและพิฆาตแล้วก็นรายูไนเต็ดนะครับวันนี้ ก็ เราห่างหายจากเกมไปนาน 2 อาทิตย์ก็วันนี้ทำ มีข้อบกพร่องหลาย ๆ จุดที่เราต้องกลับไปแก้ไขเพื่อเราจะออกไปเยือนอีก2แมตช์
ก็จะไปขึ้น กรุงเทพมหานครเลยนะครับเรียกว่าอยู่กรุงเทพถึง3นัดเลยในวันที่ในเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับขอให้แฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะฮะวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับผมดีเจมานาราก็ต้องขอมาอัพไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน
นะครับ วันนี้ถือว่า ก็ ถือว่าให้มอบของขวัญให้น้องๆว่า ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วครับวันนี้ ก็ จุดบกพร่องทั้งหมดเดี๋ยวเอากลับไปแก้ไข เพื่อจะไป ทำการบ้านในแมตช์ต่อแมตช์ขอทำการบ้านแมตช์ต่อแมตช์ครับ นะครับขอบคุณมากๆกับแฟนคลับทั้งหมด ขอบคุณมากครับผม
จะรับเหนียวไม่ไหวแต่ เจอไปเจอ ลูกหนึ่งลูกสองอย่างเร็วครับก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีการมาเปิดพอมาเปิดก็ แต่เขานาราเขาทีมเป็นทีมที่ดีจริงๆครับกรุงธนบุรีเอฟซีก็ลงมาเยือนทีมนราธิวาสครับก็แบบนี้ก็ พลาดท่าแพ้ไปครับก็แต่ผมก็บอกเลยครับนราธิวาสเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับไม่เป็นเหมือนกับที่เป็นอย่างที่ข่าวที่ออกไว้นะครับผมว่าที่นี่เขามี พี่ๆน้องๆชาวนาราเขาบอกว่าอบอุ่นนะผมว่าให้การต้อนรับที่ดีครับ